สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Guten Abend aus Bangkok นะครับ วันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สาม นะครับ ที่มาร่วมเรียนภาษาเยอรมันนะครับ เรียนเยอรมันสู้โควิดกันเป็นสัปดาห์ที่ สาม แล้ว Heute ist der zweite Tag der der dritten Woche นะครับ เป็นวันที่ สอง ของสัปดาห์ที่ สาม นะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ต่อเนื่องจาก gestern จากเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้เป็นเรื่องของ Personalpronomen นะครับ เป็นตารางแห่งต้นกำเนิดนะครับ ตารางปฐมบทนะครับ เป็น die erste Tabelle เป็นตารางแรกของทุกๆ คนเลยนะครับ ที่จะได้เรียนภาษาเยอรมันนะครับ ก็ต้องเรียนรู้เรื่องของตารางแรกนะครับ นั่นก็คือประธาน เก้า ตัว แล้วก็ alle vier Funktionen นะครับ หน้าที่ของประธานทำหน้าที่ หนึ่ง ประธาน สอง กรรมตรง สาม กรรมรอง สี่ทำเป็นหน้าที่ก็คืออีกหนึ่งหน้าที่คือคำที่แสดงความเจ้าของนะครับ ภาษาเยอรมันเราจะเรียกว่า Nominativ Akkusativ Dativ und Genitiv นะครับสามนักเรียนบางคนบอกอาจารย์มีสี่ทีบเลยถ้าเยอรมันมีสี่ทีบนะทีบที่หนึ่งประธานทีบที่สองกรรมตรง ทีบที่สาม Dativ ก็คือกรรมรอง ทีบที่สี่เป็น Genitiv นะครับกรรมคำที่แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ก็ทบทวนให้จากเมื่อวานนะ Ich mich mir mein คือฉันนะครับ Du dich der dein คือเธอนะครับอันที่สามก็จะเป็น Sie sie ihnen ihr นะครับคือท่านนั่นเอง ทีนี้อันที่ สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะเป็น R C S สี่ ตัวนี้ซึ่งครูยังไม่ได้ลบทิ้งนะครับ Ich du sie นี่ลบทิ้งแล้วนะครับ เพราะวันนี้จะทำการ transform นะครับก็คือเป็นการเขาเรียกว่า copy paste นั่นเอง เป็นการ copy แล้วก็ paste เป็นการลอกเลียนแบบว่าคนเยอรมันเวลาเขาคิดตารางขึ้นมาจริงๆเนี่ยครูเชื่อว่าเขามีการคิดแบบมีหลักการนะครับเขาจะคงเอาเอกลักษณ์ของตารางที่หนึ่งแล้วก็เอาไปใส่ในตารางถัดไป เพื่ออะไรเพื่อให้ภาษาของเขามัน make sense ก็คือภาษาของเขามันมีเหตุผล ไม่ใช่ว่าตารางที่ สอง กับตารางที่ หนึ่ง ไม่มีความเชื่อมโยงกันเลยนะครับ หรือว่าตารางต่อไปตารางที่ สาม ไม่เชื่อมโยงกับตารางที่ สอง อะไรเงี้ยไม่งั้นคนเยอรมันก็คงจะลำบากน่าดูนะครับในการใช้ภาษา ก็เป็นเขาเรียกว่า das ist eine Logik นะครับเป็นเรื่องของตรรกะในการคิดภาษาขึ้นมานะครับสำหรับครูก็คือเกิดจากการตกตะกอนเนาะเกิดจากการตกตะกอนของการใช้ภาษาเป็นระยะเวลาค่อนข้างที่จะหลายปีอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็บวกกับ Erfahrungen นะครับกับการสอนนะการสอนภาษา Deutsch ให้กับคนไทยนี่แหละ in Thailand นะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ก็คิดดูเอาเองแล้วกันว่ากี่ปีแล้ว ยังไม่ได้หยุดเลยนะครับ ไม่เคยมีปีไหนที่หยุดสอนเลยนะครับ ก็สอนมาเรื่อยๆ โควิดก็สอนนะครับออนไลน์ ก็เป็นว่าหลายปีแล้วก็ตกตะกอนได้ขึ้นมาเป็นตาราง ตารางที่หนึ่งที่ครูเรียกตารางปฐมบท ตารางแห่งต้นกำเนิด ตารางปฐมฤกษ์อะไรเนี่ยนะ จริงๆเนี่ย officially นะครับไม่มีบัญญัตินะครูคิดของครูขึ้นมาเอง แล้วครูคิดว่าให้ชื่อมันว่าเป็นตารางเก้าคูณสี่หรือว่าตารางปฐมบทปฐมฤกษ์อะไรก็ว่าไป ไปเป็นอีกหนึ่งก็คือเป็นอีกอย่างก็คือเป็นตารางแห่งต้นตอต้นกำเนิดทุกอย่างสาเหตุทุกอย่างที่ทำให้มันยุ่งยากในภาษาดอยช์ยุ่งยากสำหรับผู้เรียนนะสำหรับคนเยอรมันไม่ได้ยุ่งยากนะ ก็คือตารางที่หนึ่งที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับ อ่าทีนี้การ copy จากตารางที่หนึ่งไปสู่ตารางที่สองเราต้องเรียนรู้ก่อนนะก่อนที่จะนำไปใช้งานว่าเขา copy ยังไงครูก็จะคงเอาไว้ให้ก็คือ die dritte Person เป็นบุรุษที่สาม ทวนให้นะ die erste Person ผู้พูด คือ ich กับ wir Heute gibt es nicht นะ Heute gibt es keine นะครับวันนี้ไม่มี ich กับ wir บุรุษที่หนึ่งหายไป บุรุษที่สองคือ du คนเดียวแล้วก็ sie groß แล้วก็ ihr พวกเธอนะบุรุษที่สองในภาษา Deutsch ตรงกับภาษาอังกฤษคือคำว่า you y o u นี่แหละ หนึ่ง u ของภาษาอังกฤษเนี่ยแตกออกมาเป็นภาษา Deutsch ได้สาม u you คนเดียว you ที่แปลว่าท่าน user นะ เราเข้าไปในโรงแรมเขาก็จะเรียกเรา sir please อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะก็จะสุภาพหน่อยคนเยอรมันก็จะเรียกเราว่า Sie Sie groß นะครับแล้วก็ you ที่แปลว่าพวกเธอนะครับภาษาเยอรมันคือ ihr นะครับ du sie groß ihr r ihr สามตัวนี้ภาษา Deutsch เรียกว่า ภาษา Deutsch ภาษาอังกฤษเรียกว่า you นะสาม u ฝรั่งเศสมีสอง u โอเค เพราะนั้นสรุปคร่าวๆสมมติถ้าจะคุยกันกับ คนไทยใครก็แล้วแต่นะครับว่าเออประธานเอาเฉพาะประธานก่อนเนาะช่องที่หนึ่งเนี่ยประธาน nominative ทีแรกเนี่ยนะช่องประธานเนี่ยอังกฤษนะมีเจ็ดนะเจ็ด เจ็ดตัว I U V they he she it นะครับฝรั่งเศสจะมีแปดตัวนะครับจะมีแปดตัวแต่เยอรมันมีเก้าตัวซึ่งเรา ก็มีมากกว่าเพื่อนเขานะครับทำให้เรียนยากนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เหลือแบบอะไร นั่นก็คือประธานเก้าตัววันนี้ตัดบทเหลือแค่ die dritte Person นะครับบุรุษที่สามคือบุคคลที่เราจะกล่าวถึงเท่านั้นซึ่งจะเป็นการถ่ายทอดเอกลักษณ์ของตารางเนี้ยอันนี้เป็นของเก่าจากเมื่อวาน von gestern hier das habe ich nicht gelöscht นะไม่ได้ลบทิ้งนะครับคงเอาไว้เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือ R C S C นะครับ C ตัวนี้คือ C plural C ตัวนี้คือ C singular แทนเพศหญิง R ตัวนี้คือ R แทนเพศชายจะเป็นคนสิ่งของหรือจะเป็นคำนามก็ได้นะครับตัวนี้นะ เป็น singular เหมือนกันเป็นเอกพจน์ส่วน S ตัวนี้แทนอะไรก็ตามที่เป็นเพศกลางนะครับย้ำอีกหนึ่งทีนะครับ das Baby นะครับเด็กทารก das Kind เด็กตัวเล็กๆเนี่ยที่เกิดมารวมก็รวมรวมถึง das Mädchen แปลว่า a girl นะครับหญิงสาวที่ไม่ใช่ Frau นะที่ไม่ใช่ woman นะคือ girl เนี่ยสามคำนี้นะเป็นเพศกลางเวลาพูดจะเรียกว่า S นะซึ่งแปลกมากนั่นเป็นการพิสูจน์ว่า der die das ของคำเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศสภาพเสมอไปนะครับแน่นอนว่ามันผู้ชาย der Mann ก็โอเค er เนี่ยได้ตรง die Frau ผู้หญิงก็คือตรงแต่มันก็จะมีบางคำที่ไม่ตรงอย่างที่ครูยกตัวอย่างมาแล้วนะ นะคำว่าทารก das Baby ทำไมเป็นเพศกลางเนาะทารกเกิดมามีเพศแล้วนะครับ das Kind เด็กตัวเล็กๆเนี่ยก็มีเพศแล้วเหมือนกันเพศชายเพศหญิงแต่ก็เรียกว่า das Kind เป็นเพศกลางเพราะมันเป็นคำนะคำเนี้ยเขาบัญญัติไว้ให้เป็นเพศกลาง รวมถึงคำว่า das Mädchen นะครับหญิงสาวนะเด็กสาวไม่ใช่หญิงสาวเด็กสาว girl นะภาษาอังกฤษก็เป็นเพศ das เหมือนกันสามคำเนาะจำเอาไว้ได้ ซึ่งเป็นเพศกลางเหมือนกับคำว่า das Haus das Auto แล้วก็ das Buch แล้วก็ das Handy โอเค อันนี้เป็นเพศกลางหมดเลยจำพร้อมๆกัน อะไรที่เป็นเพศชายอย่างเช่น ยกตัวอย่างบ่อยมากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว อย่างเช่น der Stift der Mann ครูเนี่ยแล้วก็ der Computer หรือไม่ก็ der Tisch แล้วก็ der Stuhl เอ๊ะจะจำยังไงดีก็จำอย่างนี้ละกัน ผู้ชายมีปากกา นั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะ โต๊ะเก้าอี้ปากกา ผู้ชายอย่างเงี้ยคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นเพศชายหมดเลย พยายามจำให้มันเป็นสักหนึ่งภาพนะ แล้วก็บอกว่ามันเป็นเพศชายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนเพศหญิงเพศหญิงจะเป็นสิ่งของเยอะมาก ผลมงผลไม้อะไรก็ตามก็ที่ลงท้ายด้วยเอออย่างเช่น Tomate Birne Banane อะไรอีกอ่ะเอ่อ Brille แว่นตา Lampe โคมไฟ อะไรลงท้ายด้วยตัว A อย่างเงี้ยหรือว่า Tasche กระเป๋านี่กระเป๋านะกระเป๋าแบบเนี้ย Tasche หรือไม่ก็ Flasche ที่แปลว่าขวดนะอย่างเช่นขวดน้ำ Wasserflasche อันนี้ Flasche อย่างเงี้ยเป็นเพศหญิงหมดเลย ถ้าเป็น singular เป็นอันเดียวขวดเดียวก็จะเป็น C ตัวนี้ อันนี้เข้าใจกันแล้วเนาะวันนี้เรามาดูเอกลักษณ์ที่ครูไม่ได้ลบนะครับ ดูคำนี้นะสีแดงนะ R in im sein เอกลักษณ์ของมันก็คือตัว N ตอนที่เป็นคำตรงนะครับ จะถูกถ่ายทอดไปตรงตารางที่สองตารางที่สองเนี่ยมันเป็นตัว D หมดเลยนะครับ เป็นตัว D หมดเลยนะ บอกก่อนว่าทั้งหมดนี้ทุกคำเลยในภาษาอังกฤษคือคำว่าคำนามไม่ใช่คำนำหน้าคำนามแบบชี้เฉพาะหรือว่าเจาะจง อย่างเช่น ถ้าจะบอกว่า eine Flasche แปลว่าขวดหนึ่งขวด ไม่ได้เจาะจงว่าขวดไหน แต่ถ้าพูดว่าขวดเนี้ยก็จะบอกว่า die Flasche ก็คือขวดนี้เลย หรือมีคำนึงก็คือ diese Flasche ก็คือขวดเนี้ยเลยก็ได้ เจาะจงมีสองแบบ วันนี้คือเป็นการเจาะจง der die das ถ้าจะบอกว่าขวดนี้ เนื่องจากมันเป็นเพศหญิงก็จะพูดว่า die Flasche นะครับ อันนี้คือเจาะจง ตารางนี้เป็นการเจาะจงหมดเลยนะครับ ซึ่งที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคำนำหน้าคำนามนะครับ อย่างเนี้ยคำว่า die แล้วก็ตามด้วย Flasche Flasche เป็นคำนามนะเขียนด้วยตัวใหญ่ อันเนี้ยมันจะอยู่ด้านหน้าเกิดมาเนี่ยมันเกิดมาพร้อมกันนะครับ die Flasche ไม่ใช่ Flasche เพิ่งเกิดแล้วก็ die ก็เกิดแล้วก็มารวมกันไม่ใช่ ตอนเกิดมาของคำนามเกิดมาพร้อมกันเลย เป็น die Flasche อย่างคำว่าพ่อ der Vater คำว่า der ก็เกิดมาพร้อมกับว่าคำว่า Vater เลย เหมือนสายสะดือเกิดมาพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็มันก็เป็นเพศติดตัวของคำคำนั้นโอเคนะ อันนี้มันเกิดมาพร้อมกันเลยนะครับ der die das นะครับเป็นตัวแทนของอะไร เป็นตัวแทนของคำสรรพนามพวกนี้ er sie es แต่จริงๆในทางกลับกันนะเนื่องจากว่าเราเคยเรียนว่าคำสรรพนามเนี่ยเอาไว้แทนคำนาม จริง ๆ แล้วไอเนี้ยพวกนี้มันเกิดก่อน แล้วก็เอาคุณไม่แน่ใจว่าอะไรเกิดก่อนหมายถึงว่าคำว่า อย่างเช่นคำว่า der Mann ผู้ชายหนึ่งคน เวลาจะพูดถึงผู้ชายคนนั้นเป็นครั้งที่สองอย่างว่า Herr Müller พูดถึง Herr Müller เป็นครั้งที่สองเนื่องจาก Herr Müller เป็น der Mann เราจะแทนว่า er อย่างเงี้ยคำพวกนี้เป็นการแทนเป็นครั้งที่สองเป็นต้นไป เพื่อจะไม่พูดคำเดิมซ้ำเห็นไหม อย่างเช่นครูบอกว่าลูกครูชื่อนทรอย่างเงี้ย ครูก็บอกว่า mein Sohn นะ mein Sohn ก็คือ der Sohn ถูกไหมลูกชาย er heißt Nathon mein zweiter Sohn นะลูกคนที่สอง zweiter ก็ยังเป็น er อยู่ er heißt Tamton อย่างนี้เป็นต้น ถ้าครูมีลูกผู้หญิงสมมตินะ meine Tochter นะลูกสาว meine Tochter นะ Tochter เป็นลูกสาวก็เป็น die Tochter ครูก็ต้องพูดว่า sie heißt สมมติชื่อ Tara sie heißt Tara อย่างนี้เป็นต้นนะแต่จริงๆ ich habe keine Tochter โอเค ich habe nur zwei Söhne อ่ะ zurück มาที่ตารางนี้ เอกลักษณ์ต่างๆพวกนี้จะโดนถ่ายทอดเข้าไปอยู่ในตารางนี้ ซึ่งความหมายของตารางนี้ก็คือ ถ้าเป็น der die das ตรงนี้นะ จะเป็นหนึ่งคูณสี่ หนึ่งคูณสี่ หนึ่งคูณสี่ ถ้าเฉพาะเอาข้างบนสีเขียวเนี่ยเขาเรียกว่า singular นะครับ เป็นเอกพจน์เท่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสามคูณสี่ สิบสองคำตรงนี้จะหมายถึง singular หมายถึงอันเดียว ถ้าขวดก็ขวดเดียว ปากกาก็ด้ามเดียวอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นเด็กก็คนเดียว ถ้าผู้ชายก็คนเดียว ผู้หญิงก็คือคนเดียว บ้านก็หลังเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นการเจาะจง ไม่ได้แปลว่าคนหนึ่งขวดหนึ่งอันหนึ่งนะ แต่แปลว่าคนนั้นขวดนี้อย่างนี้เป็นต้น จะนั้นจะนี้ถือว่าเจาะจงหมดนะครับ อันนี้คือ der die das มันคืออารมณ์คล้ายๆกับคำว่า the ในภาษาอังกฤษ T H E นะ the the นี่คือเจาะจงนะครับ ถ้าไม่เจาะจงถัดจากตารางนี้จะเป็นอีกหนึ่งตาราง ซึ่งเป็นการ copy เอกลักษณ์ต่อไปเหมือนกัน ซึ่งจะง่ายแล้ว ถ้าเราเข้าใจว่าเขาเอาเอกลักษณ์จากตารางที่หนึ่งไปตารางที่สองอย่างไร ใช้ตัวไหนเอาไปบ้างติดตัวไปบ้างนะ ตารางที่สามจะมีความหมายว่าหนึ่งก็คือตารางไม่เจาะจง ภาษาเยอรมันเรียกว่า ein เราก็จะเจอเยอะเลย ein einen einem eines eine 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 อย่างนี้นะ แต่วันนี้ยังไม่ใช่คำว่า ein วันนี้เอาแค่ der die das ก่อนนะครับ ทีนี้กลับมาที่สีเขียวเป็นหนึ่งนะ singular ทีนี้ถ้าทุกอย่างมากกว่าหนึ่งอย่างเช่นปากกาเนี่ยสีดำนะครับ อันเดียวก็เป็น der der schwarze Stift ปากกาสีดำ der rote Stift ปากกาสีแดงนะ แต่ทีนี้พอเป็นสองอันมันเป็นคำว่า Stifte อันนั้นเราต้องไปเรียนรู้กันอีกว่าคำว่า Stift พหูพจน์สองอันขึ้นไปมันจะต้องเติมอะไรบ้างนะครับ หลักการในการเติมก็จะมีประมาณแปด เก้า สิบ ประเภทแบบรูปแบบในการกรุ๊ปรวมกัน เพื่อจะจำว่าถ้าใครอยากจำเนาะมันมีรูปแบบอะไรบ้าง มีใส่ Umlaut ไม่ใส่ Umlaut เติม a อย่างเดียว หรือว่าเติม an ลงท้ายลักษณะนี้ หรือว่าเติม ar อย่างอย่างเช่นคำว่า das Haus die Häuser อย่างนี้เป็นต้นนี้คือเติม Umlaut จาก Haus เป็น Haus แล้วก็เติม ar เพื่อให้เป็นพหูพจน์นะครับคำเหล่านี้เขาเรียกว่า plural จะเป็นสีฟ้าวันนี้ที่ครูเขียนไว้ให้นะ die blaue Farbe สีฟ้านะ เป็นสีฟ้าแบบนี้เป็นพหูพจน์ นั่นหมายความว่าถ้าครูจะหมายถึงปากกาสองด้ามนี้สองด้ามนี้จะหมายถึงคำนี้ทันที คือ die Stifte แล้วก็จะไม่ใช่ Stift เฉยๆ ต้องเป็น Stifte เพราะรูปพหูพจน์มันมีอยู่ รูปเอกพจน์ รูปเอกพจน์มันคือ Stift นะครับข้างบน ลงท้ายด้วย t ก็ออกเสียง Stift เป็นลม t นะครับ แต่พอเป็นสองหรือสามหรือสี่ก็แล้วแต่อ่ะสมมติว่าเป็น vier โอเค vier เลยก็ได้ Eins zwei drei vier vier Stifte นะครับรูปพหูพจน์มันไม่ว่าจะเป็นสองหรือว่าสามนะครับหรือว่าสี่แบบนี้เลยรูปพหูพจน์เฉพาะคำนี้นะเฉพาะคำนี้คำเดียวเราต้องเรียนรู้แต่ละคำแต่ละคำไปจะเติมตัว a ลงท้ายจาก Stift ก็จะเป็น ta ลงท้ายก็จะเป็นเพิ่มหนึ่งพยางค์ก็เป็น Stifte ออกเสียงเธอเลยนะครับ ซึ่งออกเสียงเป็นเอเสียงสั้นไม่ Stifter นะถ้า Stifter เป็นการออกเสียงแบบ er นะ er ลงท้ายอ่ะ เราก็ต้องเรียนรู้ว่ารูปพหูพจน์มันคืออะไรนะครับถ้าจะหมายถึงปากกาสี่ด้ามมันจะกลายเป็นตัวนี้ทันทีคือ die Stifte die vier Stifte ใส่จำนวนลงไปก็ได้ die zwei Stifte die drei Stifte แต่ถ้าอันนี้ไม่เป็น die จะเป็น der เพราะว่าคำว่าปากกาเกิดมาเป็นเพศ der นั่นเองโอเค der Stift ถ้าพูดถึงมันครั้งที่สองว่าปากกาอันเนี้ยมันเป็นสีเขียวก็บอกว่า er er ist grün นี่คือวิธีการใช้ ถ้าครูบอกว่า die Flasche เป็นเพศอะไร die Flasche ไม่ใช่ der แล้วก็ต้องเป็น die อ่า die เป็นเพศหญิงขวดเนี้ย eine Flasche ว่าขวดหนึ่งขวดนะครับแต่อันนี้บอกว่าขวดนี้เลยที่ครูกำลังถืออยู่เนี่ย in meiner Hand นะก็คือเจาะจงครับผู้ผู้ฟังรู้เลยว่าหมายถึงขวดนี้นะครับนี่คือคำว่าเจาะจงชี้เฉพาะเจาะจงแต่ถ้าผู้ฟังหรือคู่สนทนาไม่รู้ว่าขวดไหนอย่างเช่นคุณไม่มีขวดอยู่ในมือ ครูบอกว่าครูอยากได้ขวดน้ำสักขวดหนึ่งวันนี้จะไปไปซื้อขวดน้ำสักขวดหนึ่งนะครับ Ich möchte eine Flasche kaufen eine eine neue Flasche kaufen อย่างเงี้ยก็คืออยากซื้อสักขวดหนึ่งเพราะยังไม่รู้ว่าที่ร้านมีขวดแบบไหนขายบ้างแต่อยากรู้อยากซื้อสักขวดหนึ่งเป็นการพูดครั้งที่หนึ่งคนฟังก็ยังไม่รู้ว่าเป็นขวดแบบไหนขวดลักษณะไหนนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นคือไม่เจาะจงอันนี้คือคำว่าไม่เจาะจงนะ indefinite นะครับวันนี้คือ definite นะครับ definite คือ define ภาษาอังกฤษคือเจาะจงชี้เฉพาะลงไปถ้ากูมาถือปุ๊บทุกคนรู้แสดงว่าเจาะจงนี่คือคำว่าเจาะจงนะอ่ะ อันนี้ die Flasche อันเดียวถ้ากูบอกว่าขวดเนี้ยเอาไว้สำหรับใส่น้ำกูบอกว่า die Flasche in meiner Hand อันนี้นะพอพูดเป็นครั้งที่สองว่าขวดนี้เอาไว้ใส่น้ำก็ต้องรู้ว่ามันเป็น die ใช่ไหมครูก็ต้องแทนด้วยคำว่าอะไรระหว่าง R C S อันนี้ไม่พิจารณาแล้วเพราะเป็นพหูพจน์เพราะเป็นขวดเดียวก็ต้องดูว่าเพศ die อ่ะตรงกับคำว่า sie ก็บอกว่า sie ist für das Wasser เห็นไหมมีคำว่า für มาให้ด้วย sie ist für das Wasser มันเอาไว้ใช้สำหรับใส่น้ำอย่างนี้เป็นต้นนะ für Wasser nicht für Kaffee oder nicht für Tee für Wasser อย่างนี้เป็นต้นเป็นการเจาะจงนะว่าเป็นขวดนี้เลยนะครับ นี่คือเรื่องของวันนี้ โอเคทีนี้มาดูวิธีการถ่ายทอดเสียง er der เพศชายนะ in กรรมตรงกลายเป็น den นะครับเสียงที่ตรงกันคือเสียง n ขยี้ n ด้วยเวลาพูด in อันนี้ก็ต้อง den der den มาจาก er in โอเคคือ n ตัวที่ปิดปิดคำตัวสะกดนั่นเองมาดูกรรมรองกรรมรองคือคำว่า im M ลงท้ายคือมอม้านะครับ พอถ่ายทอดเสียงออกไป M ก็ยังอยู่นะครับ แต่เป็น dem สามคำประธานกรรมตรงกรรมรองก็จะเป็น der den dem ซึ่งถ่ายทอดมาจาก er ihn ihm เนี่ย N ตัวนี้นะ ถ้าวิ่งดูดีก็ตรงกัน Dieser Buchstabe M เหมือนกันนะครับ นี่ก็ M เหมือนกันนะครับ เอาตัวท้ายมานะครับ ทีนี้พอเป็นช่องที่ สี่คำที่แสดงความเป็นเจ้าของในห้องเรียนครูเขาจะพูดว่า genitive โอเค genitive นะครับ หรือว่า possessive นะ possessive ก็ได้นะครับแปลว่าคำที่แสดงความเป็นเจ้าของอ่ะคำว่า sein นะครับ er ihn ihm sein นะครับ เมื่อวานยังจำได้ไหมเพศกลางเอา ihm มาใช้ แล้วก็เอา sein มาใช้นะสำหรับเพศกลางนะ ช่อง สาม ช่อง สี่ ใช้เหมือนเพศชาย ihm sein ihm sein โอเคอ่ะเอกลักษณ์ตรงนี้นะ พอไปตรงนี้เอกลักษณ์ตรงนี้เพศกลางอยู่บรรทัดที่ สาม ก็เอาไปใช้เหมือนเดิมนะครับ เพศกลางบอกว่าช่อง สาม กับช่อง สี่ ขอดูเพศชายว่าใช้ยังไง ถ้าเธอใช้ dem ฉันก็ใช้ dem ด้วยนะครับ ถ้าเธอใช้ des ฉันก็ใช้ des ด้วยไหมเอกลักษณ์ของการถ่ายทอดเสียงที่มันซ้ำกันหรือว่าเขียนเหมือนกันนะ ในตารางที่ หนึ่ง อันนี้เอามาจากตารางที่ หนึ่งนะ ก็ไปบรรจุอยู่ในตารางที่ สอง ด้วยเหมือนกัน จะสังเกตว่าอันนี้เหมือนกัน ซี ซี อันนี้ก็ D D ซ้ำกัน das das ทำไมถึงซ้ำก็เพราะว่าเพศกลางในตารางที่หนึ่งเนี่ยตารางต้นกำเนิดของมันเนี่ยมันก็ซ้ำกันใช้คำเดียวกัน หมายความว่าประธานกับกรรมตรงใช้คำซ้ำกันนะครับ ทั้งสามบรรทัดนี้เลยพหูพจน์ ซี ซี ตรงนี้ก็เป็น D D โอเค อันนี้เขาเรียกว่า logic คือมันมีตรรกะมันมีเหตุผลของมัน ถ้ามันไม่ซ้ำสิคนก็จะแบบเอ้าทำไมไม่เหมือนเดิมแล้ว ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อให้ vereinfacht ก็คือทำให้ง่ายลง simplify สำหรับผู้เรียนครับ für die Lerner sehr vereinfacht นะครับ ก็จะง่ายลงในการเรียนนะครับ อีกหนึ่งเส้นตรงนี้นะครับกรรมรองของเพศหญิงนะ อย่างเช่นเราซื้อดอกไม้ให้ผู้หญิงหนึ่งคนนะผู้หญิงคนที่ได้รับดอกไม้ของเราเนี่ย เราจะแทนเขาว่า ihr Ich kaufe ihr eine Rose ฉันซื้อดอกกุหลาบให้ผู้หญิงคนนี้ แต่ในคำพูดจะพูดว่า ihr Ich kaufe ihr eine Rose นะครูซื้อดอกผู้หญิงเนี่ยให้เขาหนึ่งดอก เขาก็จะเป็นกรรมรองเพศหญิง ครับจะมีตัว r ลงท้ายนะครับ แล้วก็ ihr กับ ihr นะครับ ช่อง สี่ กับช่อง สาม ใช้คำเดียวกัน มันจะมีเส้นสีฟ้าเชื่อม เอกลักษณ์ตรงนี้ก็เอามาด้วยนะครับ ในลักในที่นี้ก็คือคำว่า der กับ der นะครับทำไมถึงเป็น der กับ der อ่ะก็ตัว r ลงท้าย ฝั่งนี้ก็ทำให้เป็น r ลงท้าย เนี่ยเขาเรียกเอกลักษณ์ของภาษา Deutsch นะครับ เอกลักษณ์ของภาษา Deutsch แสดงว่าถ้าดูจริง ๆ แล้ว ตารางเนี้ยเราแค่ทำความเข้าใจหนึ่งครั้ง แต่ว่าเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งท่อง ถ้าเราท่องพวกนี้ได้หมดแล้ว แปลว่าถ้าลืมตรงนี้ แต่ตรงนี้ยังจำได้ เราก็สามารถ copy ตรงนี้มา paste ก็คือมามา copy แล้วก็มาเลียนแบบตรงนี้ได้ด้วยตัวเราเองนะครับทำยังไงอยู่บ้านก็เขียนลงในกระดาษ